อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนท่อน intro นะครับ เป็นเพลงนางเอยนะครับ สไตล์ลูกทุ่งอินดี้นะครับผม อ่าเพิ่งออกมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็ท่อน intro น่าสนใจดีนะครับผม อ่าเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ A นะครับ A major นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับ ก่อนเล่นทุกครั้งนะครับ อ่าทีนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ เล่นจริงนะครับ อ่านะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ โน้ตแรกนะครับจะอยู่ที่สายหนึ่งนะครับ ช่องเก้านะครับ ดีดรัวปิกนะครับสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ อ่าแต่ว่าเวลาเราเล่นจริงมันจะเป็นแบบนี้ครับ อ่ามันจะเร็วนะครับ ดีดปิกลงไปสามครั้งนะครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะครับ มาที่ช่องสิบสองครับ ยังอยู่ที่สายหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับไปที่ช่องเก้าเหมือนเดิมครับ นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปครับ มาที่สิบสองเหมือนเดิม แล้วก็มาที่ สิบสี่นะครับ สายหนึ่ง กลับไปที่สิบสอง กลับไปที่เก้า แล้วก็กลับมาที่สิบสองเหมือนเดิม นะครับ ช้าๆนะครับ นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ครับ ท่อนต่อไปนะครับ ดีดรัวปิกที่สายหนึ่งช่องเก้าเหมือนเดิมนะครับสามครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็จะเป็น ต่อไปครับขึ้นมาที่สายสองช่องสิบสอง แล้วก็ช่องสิบ แล้วก็สิบสอง นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ ลงมาเล่นที่สายหนึ่งครับ ช่องเก้านะครับ hammer on มาสิบสองครับ นะครับ เล่นรวมกันใหม่นะครับ ก็จะเป็น แล้วก็ hammer on นะครับ ต่อไปนะครับมาที่สิบสี่ครับสายหนึ่ง แล้วก็สิบสอง อ่านะครับก็จะเป็น นะครับถึงตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้ hammer on จากเก้ามาสิบสองอีกครับ นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ถึงตรงนี้นะครับต่อไป เล่นที่ สายหนึ่งเหมือนเดิมนะครับช่องสิบสี่ แล้วก็กลับมาสิบสอง อ่าต่อไป hammer on จากเก้ามาสิบสองครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่าผมจะเล่นให้ดูช้าๆนะครับถ้าเพื่อนๆตามไม่ทันยังไงก็กรอกลับดูนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรอบ นะครับอ่า ถึงตรงนี้นะครับอ่าท่อนต่อไปนะครับ เล่นที่สายหนึ่งเหมือนเดิมครับช่องสิบสี่ครับ ดีดรัวปิกสามครั้งเหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สอง สามครับ นะครับ แล้วก็สิบสอง นะครับ นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็อ่า นะครับถึงตรงนี้ครับ แล้วก็กลับมาสิบสี่เหมือนเดิมครับ แล้วก็กลับมาสิบสองอีก ก็จะเป็น นะครับอ่า ต่อไปนะครับ Hammer on นะครับจาก สิบสี่นะครับมาสิบเจ็ด แล้วก็รัวปิกส่งด้วยนะครับ ก็จะเป็น นะครับ อ่า นะครับถึงตรงนี้นะครับเมื่อกี้ ต่อไปนะครับ มาที่ช่องสิบเก้าครับ ดีดรัวปิกสามครั้งเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ช่องสิบเก้าสายหนึ่งนะครับ นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาที่สิบเจ็ด นะครับก็จะเป็น อ่าต่อไปนะครับให้ hammer on จากช่องสิบสี่นะครับมาสิบเจ็ด นะครับก็จะเป็น แล้วก็รัวปีกส่งด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับ ช้าๆนะครับ นะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับ อ่ารัวปีกสามครั้งเหมือนเดิมครับที่ช่องสิบสี่นะครับสายหนึ่ง แล้วก็สิบเจ็ดครับ แล้วก็สิบสี่ แล้วก็สิบเจ็ด นะครับ ช้าๆนะครับ นะครับอ่า ต่อไปนะครับเล่นที่สิบสองครับสายหนึ่ง แล้วก็สิบสี่ครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ เล่นที่สายหนึ่งเหมือนเดิมครับช่องเก้านะครับ Hammer on มาสิบสองนะครับ อ่าตรงนี้จะ Hammer on แล้วก็ Pull off รวมกันนะครับก็จะเป็น อันนี้คือ Hammer on นะครับแล้วก็ Pull off เกี่ยว นะครับรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับ แล้วก็จบที่สายสองครับช่องสิบสองนะครับ นะครับ นะครับ ก็จบท่อน intro นะครับเพลงนางเอยนะครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆ เพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคงจะเล่นได้ทุกคนนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นกีตาร์ต่อไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปครั้งหน้าต่อไปออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ